เอาละครับเดี๋ยวมาดูสรุปอัปเดต patch note ของสัปดาห์นี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะก็บอกเลยว่า มีกิจกรรมครบรอบ1ปีมานิดนึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่งซีเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับโอเคไปครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอนั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึงไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อมก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLeng GiMiNG นะครับ
โอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาสรุป patch note กันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับก็รอบนี้นะครับก็ re season World Dungeon นะครับจับคู่ใหม่แล้วก็รีแต้มด้วยอย่าลืมเอาแต้มเก่าไปแลกกันนะครับแล้วก็ reset ตาผลงานลบเนาะหรือว่าแต้มสมรภูมินะครับอย่าลืมไปแลกกันก่อนวันพรุ่งนี้5 ทุ่มแนะนำแลกวันนี้ไปเลยก็ได้ครับก่อน5 ทุ่มนะครับแล้วก็แต้มหอคอยนะครับจะ re season รีหอคอยนะครับ รีแต้มด้วยนะครับเป็นไปได้5แต้มของสัปดาห์นี้ลงไปเลยนะครับถ้าตามปกตินะหลังอัปเดตมันจะ reset 5ครั้งให้นะครับในการลงซ้ำนะครับแล้วก็แต้มไปลงเลยนะครับแต้มไปใช้เลยนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงนะครับ skill ของ ดาบโล่เนาะดาบมือเดียวคือดาบโล่นะครับโอเคแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะฮะตอนนี้มีกิจกรรม Hot Time นะครับหรือช่วงเวลาพิเศษนะครับในการฟาร์มเนาะได้รับทอง แล้วก็ EXP นะครับแล้วก็ความชำนาญอาวุธเพิ่มขึ้น 50% ในช่วงเวลาบ้านเราก็คือ 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะฮะ ในสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันจันทร์หน้านะครับตอน 5 ทุ่มนะครับทุกโซนเลยนะครับทอง EXP แล้วก็ความชำนาญอาวุธเนาะถ้าพื้นที่หลักๆที่ได้ความชำนาญเยอะก็จะเป็น ถ้ำหินนะครับสมรภูมิอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ไปฟังมันได้เนาะในช่วงเวลา Hot Time 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นกิจกรรมกล่องสมบัตินะครับที่มันใช้กุญแจในการเปิดเนาะก็มีกล่องธรรมดามือใหม่นะฮะก็เป็นกาชาทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นกล่องวีรบุรุษก็คือกล่องกุญแจทองนะครับของแรก็คือมีแจก กาชาม่วง1อันนะครับเลือกเอาพาหนะกับอาวุธนะครับแล้วก็เศษซาก1ชิ้นนะครับอันนี้คือกล่องทองนะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่า มีกิจกรรมแล้วก็ขายยังไงนะครับ ตอนเกมเปิดเนาะนะครับ แล้วก็ต่อมาเช็คชื่อนะครับ มีเช็คชื่อ 7 วัน ก็ของทั่วไปนะครับ กับเช็คชื่อ 14 วันนะครับ ครบรอบฉลองครบรอบ 1 ปี เพราะมันจะไปชนในช่วง วันที่ 10 มีนานะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เกมเปิด ก็แจกเป็นพวกกาชานะครับ ก็พอใช้ได้นิดหน่อย นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นฟรีนะ เพราะว่าของไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ต่อมากิจกรรม mission รอบนี้นะฮะ ก็หลักๆนะครับ หลักๆจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ กาชาอาวุธ แล้วก็กาชาสัตว์นะครับอย่างละ2กิจกรรม เนาะก็ อาวุธเนี่ยอาวุธกษัตริย์เนี่ย รอบนี้เขาจัดให้จนถึงวันที่ 10 มีนาเลย ซึ่งไปชนกับช่วง ครบรอบ 1 ปีนะครับ ก็มีระยะเวลาให้ 3 อาทิตย์ถ้าเป็นไม่ได้นะครับ ถ้าไม่รีบมากก็เก็บไว้ทำแบบกิจกรรมคอมก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ เพราะว่ามีเวลาต้อง 3 อาทิตย์ น่าจะไปชนกิจกรรมครบรอบ 1 ปีพอดี ก็ลองดูนะครับ สัปดาห์หน้า แล้วก็สัปดาห์ถัดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะฮะกิจกรรม นะครับ ประมาณนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์นะฮะและสามารถส่งสีเป็นกำลังใจกันได้นะครับคนในไลฟ์ <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นแต่ส่งก็ดีฮะ